ครับกับสวัสดีพี่น้อง FC นะครับทางช่องนะครับของเซียนนาดีพารวยสุขุสุขคนครับ ครับมาพบมาพ้อกันยามมื้อแลงเนาะครับเนาะ แลงวัน เสาร์นะครับ ครับ ผลหวยลาวนะครับเฮามาตามต่อกันอีกเนาะครับเนาะผล ลาวพัฒนานะครับของ เซียนนาดีเนาะครับเนาะ ครับ ครับเฮามาเบิ่งผลหวยลาวออกรอบวันศุกร์ที่ผ่านมาก่อนนะครับเนาะ ครับวันศุกร์นะครับที่20นะครับ ครับ ศุกร์ที่20นะครับ ตค 2566ลาวพัฒนานะครับ ลาวพัฒนาเลขที่ออกเนาะครับเนาะ ลาวพัฒนาเลขที่ออกนะครับ422นะครับ007ครับ422007นะครับ ครับส่วนเลขท้าย2ตัวบนนะครับออก07นะครับเนาะ ส่วนเลขล่างนะครับออก20นะครับ ครับของเซียนนาดีรอบที่แล้วนะครับเนาะเขาแต่เลขวิ่งนะครับ เขาแต่เลขวิ่งนะครับ ครับนี่คือผลหวยลาวรอบที่แล้วนะครับเนาะออก ครับนี่คือผลงานรอบที่แล้วนะครับของเซียนนาดีนะครับ ก็หลุดไปนะครับเขาแต่เลขวิ่งนะครับพี่น้อง FC เขาแต่เลขวิ่ง7นะครับ ตัวล่างนะครับว่าเป็นตัวเด่นนะครับเด่นเก่านะครับพี่น้อง FC ครับก็มาสู่ต่อกันอีกคือเก่านะครับ กับลาวพัฒนานะครับของ เซียนนาดีนะครับเด้อครับมาตามต่อกันอีกนะครับ รอบวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ที่เท่าใดล่ะพี่น้อง FC บัดนี้ ครับวันจันทร์เนาะครับเนาะ จันทร์ที่ 23 นะครับ ครับจันทร์ที่ 23 ตุลาคมนะครับ ครับ ลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ เอา หลุดไปนะครับพี่น้อง FC ก็กราบขอโทษขออภัยพี่น้องเฮา อีกรอบหนึ่งนะครับ ลาวพัฒนานะครับ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับพี่น้อง FC ครับ ก็พยายามนะครับ เฮ็ดจนสุดความสามารถครับพี่น้อง FC อยากให้พี่ให้น้องเฮา ถูกทุกงวดนะครับ บ่อยากให้พลาดจักงวดนะครับ ลาวพัฒนาเซียนนาดีนะครับ ครับสายวิ่งสายรูดนะครับ บ่มีพลาดนะครับเลขวิ่งนะครับ ครับวิ่งรูดนะครับ รูดตัวใดเนาะครับเนาะพี่น้อง FC เฮานะครับ ครับวิ่งรูดนะครับ 9 กับ 7 นะครับ ครับรอบที่แล้วก็วิ่งรูด9กับ7นะครับรอบนี้ก็ยังมา9กับ7คือเก่านะครับพี่น้อง FC เอามันเฮ็ดออกมาได้จังซี่เนาะครับเนาะตามสูตรนะครับ จับคู่นะครับ19นะครับ29นะครับ 17นะครับ แล้วก็27นะครับพี่น้อง FC ครับรอบนี้ก็ขอให้พี่น้องเฮาปังๆนะครับ ขอให้เขาตรงๆเนาะพี่น้องเนาะ ใจจริงก็บ่อยากเด่นดอกพี่น้อง FC นะครับแต่ว่ามีตัวเด่นอยู่นะครับ มีตัวเด่นอยู่ในใจนะครับรอบนี้นะครับ ก็ จริงๆก็ มันเด็กมันเก่งทั้ง4คู่เนาะครับเนาะพี่น้อง FC ครับ เอาเด่นให้พี่ให้น้องเฮานะครับ17กับ27นะครับ เลขวิ่งนะครับเด่นที่7นะครับเนาะ เด่นที่7นะครับ ใส่ให้ไล่ให้พี่น้องเฮาก่อนนะครับ จะได้ชัดเจนนะครับเนาะเลขวิ่งนะครับ เน้นๆนะครับ เอาเน้นใน2คู่นี่นะครับ ส่วน19กับ29นะครับพี่น้องซี่ก็เก่งคือเก่านะครับ <coughs> ครับพี่น้องเฮาแคปหน้าจอไว้ก่อนครับ ครับสำหรับลาววันจันทร์นะครับเนาะที่23ตุลาคม2566นะครับ ลาวพัฒนานะครับของเซียนนาดีนะครับพี่น้อง FC วิ่งลูดที่9กับ7นะครับ เด่นที่7นะครับเลขวิ่งรอบนี้นะครับ ครับจับคู่นะครับ19 29นะครับ19 29 17 27ครับพี่น้อง FC บ่อยากเด่นนะครับเพราะมันตัวเลขแค่4คู่นะครับพี่น้อง FC เลขเบิ้ลนะครับมีโอกาสมาได้นะครับถ้ามาเบิ้ลนะครับพี่น้อง FC ครับเซียนนาดีสิบรรยายให้พี่น้องเฮาซื้อนะครับ ครับถ้ามาเบิ้ลนะครับก็จะมี11กับ22นะครับ ถ้ามาเบิ้ลนะครับเด้อเพราะว่าตัวเลข <coughs> นะครับพี่น้องที่วิ่นอยู่กันอยู่ในชุดนี้ก็ได้นะครับ ยังรอบที่แล้วนะครับเนาะของเซียนนาดีนะครับ มันมี2มี7มี2มี4มี7นะครับมันมาครบวัตถุตัวนะครับแต่ว่ามันตำแหน่งมันบ่ได้ซื้อนะครับ มันไปออก07เนาะครับพี่น้อง FC 07หรือว่า70 07นะครับ ครับรอบใหม่นะครับเอามาเบิ่งกันรอบใหม่นะครับพี่น้อง FC ครับ ถ้ามาเบิ้ลนะครับเด้อถ้ามาเบิ้ลนะครับบ่ลงใส่ให้พี่น้องเขาเบิ่งดอกนะครับจะบรรยายซื่อนะครับ ถ้ามันมาเบิ้ลนะครับมี11นะครับมันเวียนกันได้นะครับ11นะครับกับ27นะครับ ถ้ามาอีกหลักหนึ่งนะครับเนาะก็จะมา79 97นะครับมีแค่นี้นะครับตัวเลขนึก ถ้ามันนี้สูตรของเซียนนาดีก็จะมา ประกบคู่97 97แล้วก็11นะครับ แล้วก็22นะครับมีอยู่แค่นั้นนะครับพี่น้องที่วิ่นกันนะครับ ครับ เอาเขียนเลขสุด เลขติดเลขวิ่นนะครับให้พี่น้องเข้าเบิ้งนะครับ มี9นะครับ มี9มี1นะครับ มี2นะครับมี7นะครับพี่น้อง FC ครับสูตรวินนะครับของเซียนนาดีอยู่ในนี้นะครับ ครับพี่น้องเขาแคปหน้าจออีกรอบนึงนะครับ ครับสำหรับ คลิปนี้นะครับก็เซียนนาดีก็ฝากไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับก็ขอให้พี่น้องเข้า โชคมันไปนำกันนะครับเด้อ ครับให้พี่น้องเข้าโชคมันไปนำกันนะครับกับลาวพัฒนานะครับของเซียนนาดีนะครับ เอาอยากให้พี่น้องเข้าถือทุกงวดแล้วพี่น้อง FC ครับรอบนี้นะครับแก้มือให้พี่น้องเข้านะครับ แก้ได้บ่ได้นั่นก็ จังค่อยว่ากันอีกนะครับ ก็ตามสูตรแล้วนะครับของเซียนนาดีนะครับ ก็คิดว่าต้องมีให้เห็นแท้ๆนะครับอยู่ในนี้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับขอให้พี่น้องเฮา สุผู้สุคนนะครับ ถูกหวยรวยเบอร์ไปนำกันนะครับ ครับ เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับ